เธอหัวเราะอะไรซูเสี่ยวเสี่ยวรู้สึกงงนิดหน่อยทุกครั้งที่เธอหัวเราะฉันรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นคนโง่ในตอนกลางวันงงๆไม่รู้เรื่องอะไรเลยอายมากเลยนะพี่หรือว่าครั้งที่แล้วตอนที่ถูกเหลียงเว่ยลักพาตัวไปเธอก็หลอกฉันด้วยเหรอเธอไม่ได้เอาร่างไปไว้ที่ห้องน้ำของสถานีตำรวจจริงๆพี่บอกฉันมาสิฉันทนไม่ไหวแล้วฉันอยากรู้จริงๆว่าเขาอยู่ที่ไหนซูเสี่ยวเสี่ยวลืมตาโตน้ำตาคลอตั้งแต่เขาเต็มใจรับโทษแทนเธอความสัมพันธ์ของเขากับพี่ชายคนนี้ก็แน่นแฟ้นขึ้นร่างนั้นต้องไม่อยู่ที่ห้องน้ำของสถานีตำรวจแน่ๆตอนนั้นเธอตั้งใจพูดแบบนั้นให้เหลียงเว่ยได้ยินที่จริงก็แค่อยากหลอกให้เขาไปที่สถานีตำรวจเพื่อให้ตำรวจจับตัวได้ปากของเธอไม่มีคำไหนจริงเลยเธอถอนมือของซูเสี่ยวเสี่ยวออกจากแขนเธอพูดขึ้นว่าน้องสาวเธอแค่ต้องจำคำเดียวไว้ว่าสิ่งที่เห็นคือความจริงพูดจบเธอก็ลุกขึ้นจัดเสื้อผ้าเอาล่ะฟ้ามืดแล้วเธอคงเหนื่อยแล้วล่ะพักผ่อนเร็วๆนะฉันไปอาบน้ำก่อนวันที่1พฤษภาคมเหลืออีก8วันก่อนรายการจะจบทีมสืบสวนของสำนักงานเมืองวังเจิ้งฉีเริ่มงานช้าเมื่อเทียบกับก่อนหน้านี้วันนี้เขามาถึงทีมสืบสวนตอน 10:30 น.เดินเข้าไปในสำนักงานแล้วกวาดตามองไม่เห็นซูห้าวรันและฉินหมินสองคนนี้เหมือนฉันเลยรู้ว่ารายการใกล้จะถึงการสัมภาษณ์ปิดท้ายแล้วเริ่มขี้เกียจมาทำงานกันแล้วผ่านไป5หรือ6นาทีสิ้นเดือนฉินหมินและซูห้าวรันถึงเดินมาอย่างเกียจคร้านฉินหมินหาวังทีมคุณได้รับแจ้งปิดท้ายจากทีมงานรายการหรือยังครั้งนี้เราชนะขาดลอยการจับกุมตัวคนร้ายตัวจริงต้องให้รางวัลเราสิยังรอไปก่อนนะบางทีทีมงานอาจจะยังยุ่งกับงานปิดท้ายอยู่ก็ซับซ้อนเหมือนกันพูดถึงก็แปลกนะตอนนั้นซูห้าวรันนวดคอตัวเองคดีนี้ไม่ใช่ง่ายๆแต่เราใช้เวลาแค่6วันก็จบดูไม่ปกติเลยพูดถึงการที่คดีนี้จบเร็วขนาดนี้เราต้องขอบคุณเฉินสู้ด้วยถ้าไม่ใช่เพราะความงงๆคงตัดสินว่าซูเสี่ยวเสี่ยวผิดไปแล้วเกือบ 11 โมงแล้วทีมงานรายการยุ่งอะไรอยู่รีบแจ้งให้เราปิดท้ายสิวันที่2พฤษภาคมเหลืออีก7วันก่อนรายการจะจบสามเสือทีมสืบสวนของสำนักงานเมืองเริ่มอยู่ไม่สุขไม่ใช่วังทีมผู้กำกับจางทำอะไรอยู่อีกวันผ่านไปแล้วยังไม่แจ้งให้เราปิดท้ายฉันก็ไม่รู้นี่เป็นสถานการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนจริงๆปกติรายการจบเราจะได้รับแจ้งทันทีบางทีพวกเขายังยุ่งอยู่นะให้เราคอยไปก่อนซูห้าวรันขมวดคิ้วนิ้วชี้เคาะโต๊ะไม่น่าจะใช่รายการนี้มีผู้ร้าย2คนเหลียงเว่ยตายไปแล้วและอานุภาพถูกจับแล้วทีมงานรายการไม่ควรประกาศปิดกล้องทันทีเหรอถึงพวกเขาจะต้องจัดการงานปิดท้ายต้องใช้เวลาก็ไม่น่าจะถึงขั้นเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยวังทีมมันแปลกมากๆถ้าทีมงานจัดการงานปิดท้ายไม่น่าจะใช้เวลานานขนาดนี้ในเวลาเดียวกันวังเจิ้งก็เริ่มอยู่ไม่สุขนี่มันผิดปกติเกินไปรายการจบได้แค่กรณีเดียวคือผู้ร้ายถูกจับหมดแต่ตอนนี้เราไม่ได้รับแจ้งคุณว่าคดีนี้เราจะจับคนผิดหรือเปล่าเลยทำให้รายการยังไม่ปิดกล้องค้นพบแล้วในที่สุดก็รู้ว่ามีอะไรแปลกในที่สุดก็ถึงจุดนี้พวกคุณเตรียมตัวตะลึงได้เลยฮ่าฮ่าฮ่าถึงรู้ตอนนี้จะมีประโยชน์อะไรพวกเขาจะจัดการกับเฉินสู้ได้สักนิดไหม ใช่มาช้าไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นคดีการตายของเหลียงเว่ยหรือคดีการตายของหลิวเหลียง เขาก็แสดงอาชญากรรมที่สมบูรณ์แบบไปแล้ว ไม่มีหลักฐานอะไรเลย ถ้าจะหาจุดอ่อนก็ต้องหาศพของหลิวเหลียงให้เจอ หาเจอได้ที่ไหนกัน ท่ามกลางเสียงวิจารณ์ของชาวเน็ต เมื่อฉินหมินพูดคำว่าจับผิดคน วินาทีที่พูดสามคำนี้ออกมา สายตาของทั้งสามคนมองมาบรรจบกัน รู้สึกหนาวสั่นไปทั้งตัว ได้ยินคำนี้เกิดตุ่มไก่ขึ้นมาจับคนผิดแล้ว เจิงจื้อเว่ยเราไม่ได้จับผิด เขาฆ่าเหลียงเว่ยจริงๆ เขาควรได้รับโทษตามกฎหมาย เราไม่ได้จับคนผิด คุณพูดถูก เราไม่ได้จับคนผิดจริงๆ เจิงจื้อเว่ยมีความผิด แต่คุณว่าเป็นไปได้ไหม ที่เราจะจับคนได้ไม่ครบ ยังมีฆาตกรที่ยังลอยนวลอยู่นอกกฎหมาย คำพูดนี้ออกมา ใบหน้าของวังเจิ้งดูแย่สุดๆ ยังมีฆาตกรอีกคน เป็นไปได้ยังไง คดีนี้มีแค่คดีเดียว คือการตายของเหลียงเว่ย แต่จากการสืบสวนและสอบสวน เจิงจื้อเว่ยยอมรับว่าเขาเขียนไดอารี่นั้นเอง และจากการตรวจสอบทางเทคนิค ลายมือบนดอกกุหลาบ เป็นของเจิงจื้อเว่ยทั้งหมด ล้อเล่นอะไรกัน หรือว่าเหลียงเว่ยไม่ตาย เขาฟื้นคืนชีพ ไม่มีทางเป็นไปได้ ก่อนหน้านี้ฉันรู้สึกแปลกๆมาตลอด ในคดีการตายของเหลียงเว่ย เดิมทีเรางงไปหมด แต่เราจับเฉินสู้ได้ เขาพูดชัดเจนและหาตำแหน่งกระเป๋าเดินทางเจอ เราเลยตามรอยไปจนถึงเจิงจื้อเว่ย จากการสืบสวนของเรา พบว่าซูเสี่ยวเสี่ยวเป็นคนเขียนไดอารี่ เจิงจื้อเว่ยเป็นแค่หุ่นเชิดของซูเสี่ยวเสี่ยว แต่ตอนที่ซูเสี่ยวเสี่ยวจะรับสารภาพ เขาก็โผล่มาอีก ภายใต้การสันนิษฐานและการพิจารณาของตนเอง เราสรุปได้ในที่สุด เจิงจื้อเว่ยเป็นคนกำกับและแสดงทุกอย่างนี้ ฆาตกรตัวจริงและเจิงจื้อเว่ยก็รับสารภาพแล้ว พวกคุณไม่รู้สึกว่าน่าสงสัยเหรอ ทุกจุดสำคัญเขาจะโผล่มาเสมอ ให้ความรู้สึกเหมือน เขาค่อยๆล่อเราเข้าไปในโรงถ่ายที่เขาสร้างขึ้น เรากำลังเล่นละครกับเขา ได้ยินคำพูดนี้ ฉากนั้นเงียบลงทันที คุณหมายความว่า เฉินสู้คือฆาตกรตัวจริงที่อยู่เบื้องหลัง ไม่ถูกชินหมินปฏิเสธ ห้าวรันในคดีที่แล้วคุณจับเขาไม่ได้ คุณมีอคติกับเขาตั้งแต่ต้นจนจบ คุณต้องรู้ว่าในคดีนี้ เขาอยู่ในฐานะผู้เสียหาย เกือบจะกลายเป็นแพะรับบาปของเจิงจื้อเว่ยซูห้าวรันโต้กลับฉันไม่มีอคติ ฉันไม่รู้ว่าเขาทำยังไงถึงเลียนแบบ ลายมือของเจิงจื้อเว่ยได้ แม้แต่ทีมเทคนิคมืออาชีพยังตรวจไม่เจอ แต่ตอนนี้รายการยังไม่จบ ฉันมั่นใจว่าเขามีปัญหาใหญ่ เขาออกแบบไดอารี่เล่มนี้เพื่อดึงทุกคนเข้ามา บางทีอาจจะเพื่อกำจัดเจิงจื้อเว่ยกำจัดเหลียงเว่ยกำจัดซูเสี่ยวเสี่ยว อยากถอนตัวออกจากทุกคดี แล้วทำไมคืนนั้น เขารีบวิ่งไปที่สถานีตำรวจ เพื่อช่วยซูเสี่ยวเสี่ยวน่ะสิ ถ้าอยากกำจัดซูเสี่ยวเสี่ยว เขาจะมาที่นี่ทำไม คุณไม่รู้สึกว่ามันขัดแย้งกันเหรอ ซูห้าวหรันพูด บางทีเขาอาจรู้ว่าซูเสี่ยวเสี่ยวไม่ได้ทรยศเขา เลยเกิดความเห็นใจขึ้นมา เขาอยู่ไกลถึงชานเมืองตะวันตกตอนเราสอบปากคำซูเสี่ยวเสี่ยวเขาจะได้ยินเหรอเขาจะรู้ได้ยังไงว่าเธอรับสารภาพหรือไม่คุณคิดว่าเขาเป็นหูทิพย์เหรอขณะที่สามเสือกำลังถกเถียงกันอย่างดุเดือดตำรวจคนหนึ่งวิ่งตามทางเดินมาวังทีมพวกคุณรีบมาดูเร็วโถส้วมในห้องน้ำทุกตัวฝาชักโครกมีรอยงัดทั้งหมดคำพูดของตำรวจจุดประกายห้องถ่ายทอดสดที่เงียบสงบของเมืองนี้ทันทีที่แท้เขาพูดจริงเขาซ่อนศพไว้ในห้องน้ำของสถานีตำรวจจริงๆวังเจิ้งทั้งสามได้ยินแบบนี้ก็อึ้งไปห้องน้ำของสถานีตำรวจฝาชักโครกทุกตัวถูกงัดมาก่อนทำไมถึงถูกงัดใครมันจะไปงัดอะไรแบบนั้นทันใดนั้นทั้งสามวิ่งไปที่ห้องน้ำชินมินเดินเข้าไปในห้องแรกเอื้อมมือไปที่ฝาชักโครกที่ถูกงัดลูบรอยแยกฝุ่นน้อยมากถูกงัดในช่วง1 สัปดาห์ที่ผ่านมาไม่แปลกใจที่เราหาไม่เจอที่แท้เขาซ่อนศพทุเรียนไว้ตรงหน้าเราซ่อนไว้ในที่ที่เราไปมาบ่อยๆซ่อนไว้ในถังชักโครกที่เราสัมผัสได้ซูห้าวรันไม่อยากเชื่อเวลาที่ซ่อนน่าจะเป็นครั้งแรกที่เราพาเขาไปที่สถานีตำรวจแต่เขาทำยังไงถึงเอาศพทุเรียนเข้ามาต่อหน้าเราได้หรือว่าเป็นชิ้นส่วนศพที่พันรอบตัวได้ยินตรงนี้ซูห้าวรันขัดขึ้นว่าไม่สมเหตุสมผลแล้วโครงกระดูกล่ะกระดูกมากมายขนาดนั้นพันรอบตัวได้หมดเหรอถ้าเป็นแค่ชิ้นส่วนศพฉันยอมรับว่าทำได้แต่โครงกระดูกส่วนอกเขาเอาเข้ามายังไงคำพูดนี้ออกมาชินหลิงครุ่นคิดเมื่อทุกคนสงสัยชินหลิงหัวเราะขึ้นมาโครงกระดูกจัดการยากจริงแต่พวกคุณอย่าลืมเราเคยเห็นกระดูกแกะ2ตัวซูห้าวรันตกใจคุณหมายถึงอะไรหรือว่ามันไม่ใช่กระดูกแกะเป็นกระดูกแกะแต่ในกระดูกแกะแต่ละชิ้นมีกระดูกคนปนอยู่กระดูกแกะและกระดูกคนถูกบดผสมกันตอนแรกฉันเห็นเป็นโครงกระดูกแกะทั้งตัวแต่ในโครงกระดูกเหล่านั้นห้องน้ำเงียบสนิท มีเพียงเสียงหัวเราะขมขื่นของชินหลิงดังเป็นระยะผ่านไปไม่กี่นาทีชินหลิงฟื้นตัววังทีมตอนนี้ยืนยันแล้วเขาไม่ได้มาช่วยซูเสี่ยวเสี่ยวนะถึงเราจะไม่รู้ว่าเขาทำไดอารี่เล่มนั้นได้ยังไงแต่ตอนนี้แน่ใจได้วันนั้นเขาเข้ามาเพื่อย้ายศพเพราะต้นเดือนพฤษภาอากาศเริ่มอุ่นศพเริ่มมีกลิ่นเน่าเขารู้ว่าซ่อนต่อไปไม่ได้วังเจิ้งพยักหน้าแบบชาๆแล้วใช้มือลูบหน้าพูดว่าคดีการตายของเหลียงเว่ยตอนนี้ยังสรุปอะไรเขาไม่ได้แต่คดีการตายของหลิวเหลียงตอนนี้เราคลี่คลายได้หมดแล้วหลังจากวันสอบปากคำซูเสี่ยวเสี่ยวผ่านมาแค่2 วันศพหลิวเหลียงที่เขานำกลับไปยังอยู่ในตำแหน่งชานเมืองตะวันตกขุด3 ฟุตก็ต้องเจอที่ชานเมืองตะวันตกครั้งนี้เราต้องจับเขาให้ได้ขณะนี้2ตัวนอนหดอยู่ในผ้าห่มโดยกอดเข่ายังรู้สึกหนาวไปทั้งตัวเขาจ้องหน้าจอมือถือแน่นผ่านไปนานกว่าจะพูดออกมาได้3 คำฉันตะลึงในถังชักโครกของสถานีตำรวจตรวจพบร่องรอยว่ามีศพอยู่เขาไม่อยากเชื่อห่อศพไว้กับตัวแล้วเอาเข้าไปในสถานีตำรวจก่อนสอบปากคำผู้ต้องสงสัยไม่ต้องค้นตัวเหรอฉันจะรายงานว่าเขาต้องมีสายในสถานีตำรวจแน่ตอนนี้ในห้องประชุมฟ้าสางสายตาของจางเซิ่งจ้องไปที่จอใหญ่ข้างหน้าเมื่อสามเสือพบร่องรอยศพในห้องน้ำทีมงานทุกคนลุกขึ้นยืนรู้สึกขนลุกเขาคอยชี้หน้าคนอื่นด่าว่าผิดปกติไม่นึกว่าเฉินสู้จะเป็นคนผิดปกติที่สุดจางเซิ่งสูดหายใจเข้าลึกๆแล้วค่อยๆปล่อยลมหายใจออกยาวๆครู่ต่อมา จอใหญ่แสดงสองภาพด้านซ้ายเป็นกลุ่ม3คนนั่งอยู่บนรถตำรวจส่วนด้านขวาคือมุมมองจากด้านบนโอบล้อมทั้งตึก 109 ฉากเคลื่อนไหวของอาคารหมายเลข109ชานเมืองตะวันตกอาคารหมายเลข109ชานเมืองตะวันตกเธอเดินออกจากห้องน้ำพี่มีเสื้อผ้าที่ต้องซักไหมซูเสี่ยวเสี่ยวยิ้มแฉ่งเดินเข้ามาถามไม่เป็นไรฉันซักเองเธอไปยุ่งของเธอเถอะแต่ทันใดนั้นเธอขมวดคิ้วได้ยินเสียงนกหวีดตำรวจรางๆเธอยิ้มเล็กน้อยในที่สุดก็มาแล้วอะไรมาแล้วซูเสี่ยวเสี่ยวงงเขาโบกมือไปมาหน้าเธอเสียงเบรกดังขึ้นรถตำรวจ5คันจอดที่ชานเมืองตะวันตกถนนนอกอาคารหมายเลข109วังเจิ้งทั้ง3ลงจากรถหลังจากนั้นตำรวจ10กว่านายล้อมตึกทันทีดึงแถบกั้นขึ้นตำรวจวังคุณมาแล้วปิดปากฉันด้วยยืนนิ่งๆข้างๆทุกคนค้นให้หมดอย่าปล่อยที่ไหนหลุดตามคำสั่งของวังเจิ้งตำรวจ10กว่านายเริ่มค้นตำรวจวังคุณจะทำอะไรเนี่ยซูเสี่ยวเสี่ยวยืนข้างๆไม่เข้าใจคดีของเหลียงเว่ยไม่เคลียร์แล้วเหรอคุณมาที่นี่ทำไมอีกคดีของเหลียงเว่ยเราให้โทษเจิงจื้อเว่ยแล้วแน่นอนว่าในนั้นมีพี่น้องคุณร่วมมือด้วยหรือไม่เรายังไม่มีหลักฐานตัดสินแต่เธออย่าลืมการตายของหลิวเหลียงยังไม่มีผลถึงตอนนี้ซูเสี่ยวเสี่ยววันที่เธอถูกสอบปากคำเธอคิดจริงๆเหรอว่าพี่ชายเธอมาช่วยเธอเธอลองคิดดีๆได้ยินคำนี้ซูเสี่ยวเสี่ยวยืนนิ่งไม่ใช่เหรอเธอบอกว่าเพราะเธอรับโทษแทนเขาเขาถึงมาช่วยเธอทันใดนั้นซูเสี่ยวเสี่ยวใจเต้นแรงเขาคิดถึงคำถามเธอเคยบอกศพถูกเขาวางไว้ที่ห้องน้ำสถานีตำรวจและเธอก็ถามเธอถ้าเธอเผลอขายเธอออกไปจะทำยังไงตอนนั้นแค่ยิ้มหรือว่าศพถูกเธอวางไว้ที่บ้านใบหน้าของซูเสี่ยวเสี่ยวสั่นเล็กน้อยแอบมองไปตอนนี้วังเจิ้งเห็นซูเสี่ยวเสี่ยวเป็นแบบนี้หัวเราะในลำคอเฉินสู้เธอจะพูดเองตอนนี้หรือรอให้เราได้หลักฐานก่อนตำรวจวังฉันจะพูดอะไรเธอไปสถานีตำรวจเพื่อไปงมศพเหรอไปงมน้องสาวฉันต่างหากปากของเธอวังเจิ้งเคยเห็นมาแล้วเขาไม่พูดอะไรอีกแต่ยืนรอเงียบๆข้างๆผ่านไปครึ่งชั่วโมงสิ้นเดือนตำรวจค่อยๆเดินออกจากตึกวังทีมบ้านหลังนี้ลานบ้านและบริเวณรอบๆไม่พบศพตำรวจวังคุณได้ยินแล้วนะผ่านไปนานแค่ไหนแล้วยังสงสัยว่าการตายของหลิวเหลียงเกี่ยวกับพี่น้องเราค้นแล้วยังไม่จบอีกเหรอเจอความโกรธของเธอวังเจิ้งยิ้มในสายตาเขาความโกรธแบบนี้คือการเสแรงเขาเดินไปหาเธอพิงตัวคุณอยู่ข้างหน้าแล้วก็กระดิกจมูกตัวหอมดีเพิ่งอาบน้ำมาใช้สบู่เหลวอะไรของน้องสาวฉันลืมชื่อวังเจิ้งพยักหน้าทันใดนั้นเขาขมวดคิ้วตะโกนออกมาว่าถอดเสื้อเดี๋ยวนี้เดิมทีก็สงสัยอยู่แล้วเธอซ่อนศพไว้ที่ไหนในตึกชาวเนตัสหว่างทันทีผิดปกติจริงๆฉันตะลึงไม่แปลกใจที่ตำรวจหาในตึกและลานบ้านไม่เจอเขาเอาศพพันไว้ที่ตัวผู้ชมในตอนนี้ขนลุกพวกเขาไม่นึกภาพออกว่าฆาตกรคนนี้จะบ้าคลั่งถึงขนาดนี้เพื่ออาชญากรรมที่สมบูรณ์แบบเกือบจะถึงขั้นโรคจิตแน่นอนว่าบ่นไปบ่นมาการกระทำของเธอพวกเขาก็ยังชื่นชมจากใจ ห่อศพไว้กับตัวยังอยู่อย่างสบายๆที่บ้านอยู่กับน้องสาวคนปกติใครทำได้โชคดีที่เธอไม่ใช่ฆาตกรจริงยิ่งกว่านั้นตอนนี้ก็ถูกหวังเจิ้งจับได้แล้วสุดท้ายก็ต้องถูกลงโทษตามกฎหมายตอนนี้เธอถอยหลังสองก้าวจับชายเสื้อแน่นตำรวจวังคุณจะทำอะไรกันแน่ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาของไทยมาตรา 109 เพื่อรวบรวมหลักฐานอาชญากรรมสามารถค้นตัวผู้ต้องสงสัยได้ตำรวจวังบนตัวฉันไม่มีอะไรจริงๆเธอทำให้ฉันทึ่งจริงๆถึงตอนนี้แล้วยังโกหกอยู่ปากเธอมีคำไหนจริงบ้างวันที่สอบปากคำซูเสี่ยวเสี่ยวคุณไปที่สถานีตำรวจโดยอ้างว่าจะช่วยเขาลงหลุมที่จริงแอบย้ายศพในห้องน้ำไปแล้วตอนนี้ค้นทั้งตึกยังไม่เจอนอกจากบนตัวเธอแล้วจะอยู่ไหนได้ศพห่อตัว ฮ่าฮ่าเธอเป็นฆาตกรเลือดเย็นที่ไร้ความรู้สึกจริงๆคำถามของทั้งสามเหมือนหมอกหนาทับถมมารีบถอดเสื้อออก เธอเป็นคนดีหรือเลวเราดูออกทันทีวังเจิ้งพูดอีกครั้งซูห้าวหรันและฉินหมิ่นก็ตะโกนพร้อมกันกฎหมายศักดิ์สิทธิ์ ยอดคนดูถ่ายทอดสดทางการทะลุ 1,500 ล้านหน้าจอเต็มไปด้วยคำว่าถอดถอดถอดแม้แต่เขา ที่พักในโรงแรมดื่มแชมเปญอยู่เหลียงเว่ยก็ลุกขึ้นมือหนึ่งกำหมัดอีกมือถือแก้วไวน์ฉันตะลึงถอดสิถ้าไม่ถอดฉันจะถอดให้เธอตาเลื่อนลงมือจับชายเสื้อเผชิญแรงกดดันจากทุกด้านมองผ่านช่องว่างฝูงชนไปที่ซูเสี่ยวเสี่ยวสายตาทั้งสองประสานกันซูเสี่ยวเสี่ยวยิ้มปากรู้สึกตาคลอเขาไม่สนใจแล้วว่าเธอไปสถานีตำรวจทำไมท้ายที่สุดทุกอย่างเริ่มจากเธออยากปกป้องเขา แม้พี่ชายอยากเอาตัวรอดคนเดียวเขาก็เข้าใจแล้วเขายิ้มให้เธอเธอก็ยิ้มตอบแบบที่คุ้นเคยตามเสียงโซ่เลื่อนเสื้อนอกที่เธอใส่อยู่ถูกถอดออกแม้ข้างในยังใส่เสื้อยืดหน้าท้องที่โผล่ออกมานั้นชัดเจนมากวังทีมพูดถูกเป็นดีหรือเลวแค่ถอดหน้ากากออกก็เห็นชัดก่อนหน้านี้ฉันไม่เข้าใจว่าศพแตกออกแล้วจัดการเสร็จกระดูกจะเกาะบนผิวกล้ามเนื้อได้ยังไงตอนนี้ฉันเห็นแล้วใช้เสื้อนอกตัวใหญ่และกางเกงหลวมๆซ่อนไว้ชิ้นส่วนศพอยู่บนตัวเขาทั้งหมดในที่สุดทุกอย่างก็จบลงทีมงานรายการพอใจแล้วใช่ไหมพูดง่ายๆว่าโลกนี้ไม่มีอาชญากรรมที่สมบูรณ์แบบแค่เรื่องของเวลาเท่านั้นทีมงานใช้2ตอนของรายการบอกเราถึงเหตุผลนี้เมื่อถอดหน้ากากออกความจริงก็ปรากฏยังถอดต่อวังเจิ้งมองหน้าท้องที่โผล่ออกมาตาเป็นประกายหามานานในที่สุดก็เจอคราวนี้ดูสิเธอจะหนีพ้นการลงโทษได้ยังไงทันใดนั้นภาพทั้งหมดจดจ่ออยู่ที่นี่เห็นเขาพันรอบหน้าท้องหลายรอบออกมาแล้วจะออกมาแล้วเร็วหน่อยสิฉันดูวิดีโอเธอทุกวันส่งดอกไม้ฟรีทั้งคอมเมนต์กดไลค์แชร์เธอทำช้าขนาดนี้เชื่อไหมว่าฉันจะเลิกติดตามผู้ชมในห้องถ่ายทอดสดตามการเคลื่อนไหวของเธอจดจ่อความสนใจทั้งหมดที่ภาพวังเจิ้งเอื้อมไปที่กุญแจมือที่เอวพร้อมจับกุมทันที ซูเสี่ยวเสี่ยวยิ้มตึงตาคลอน้ำตาฉากนี้ดำเนินไปตามการเคลื่อนไหวของเธอทันใดนั้นเธอเร่งฝีมือดึงเสื้อที่ยกขึ้นผ่านคอถอดออกทันทีตึงจางเซิ่งเก้าอี้ลื่นล้มลงใบหน้าตกตะลึงแตกเลียงเว่ยแก้ววายตกพื้นแชมเปญพร้อมเศษแก้วกระจายเต็มโรงแรมทุกคนเห็นว่าหน้าท้องเธอมีผ้าพันแผลจริงแต่ไม่ใช่10 ชิ้นแต่เป็น8 ชิ้นกล้ามท้องสวยงามทำไมเป็นแบบนี้ศพอยู่ไหนศพที่บอกไว้ไหนหลิวเหลียงหายไปงงเลยคนผอมขนาดนี้กล้ามเนื้อนี่ฝึกมายังไงคุณเดาว่าผู้ชมคงสงสัยคนดูผอมเล็กแต่กล้ามเนื้อกลับพัฒนาดีนี่ฝึกมาจากไหนชัดเจนว่าระบบให้มาไม่ต้องฝึกเธอมองวังเจิ้งที่ตาแดงก่ำตรงหน้าพูดว่าตำรวจวังคุณลืมเหรอเมื่อ 2-3 วันก่อนคุณมาหาฉันที่บ้านถามว่าหลังจากแข่งรถกับเหลียงเว่ยร่างกายฉันเป็นยังไงฉันบอกว่าแค่เอวบาดเจ็บนิดหน่อยชาวเน็ตตื่นตะลึงฉันงงไปหมดแล้วยังเป็นคำนั้น2 วันนี้เธอไปไหนมาเหรอไม่ใช่ไม่ใช่ฉันสงสัยว่าเราถูกเขาหลอกตอนไหนบางทีศพอาจจะไม่ได้อยู่ในสถานีตำรวจจริงๆที่เขาบอกซูเสี่ยวเสี่ยวก่อนหน้านี้แค่หลอกเธอแล้วบอกฉันสิศพไปไหนบ้าแล้วบ้าแล้ว ฉันแยกไม่ออกฉันแยกไม่ออกจริงๆใบหน้าวังเจิ้งร้อนเผาเขาคิดไม่ถึงเขาเริ่มนึกย้อนทุกอย่างที่เกิดขึ้นทั้งชักโครกในห้องน้ำมีคนงัดและหลายวันนี้ที่สถานีตำรวจคนนอกมีแค่ครอบครัวคุณแล้วใครจะเป็นคนงัดเจิงจื้อไว้เหรอตอนนั้นเขาถูกขังในห้องสอบสวนตลอดเวลานั้นเขาถูกกักตัวอยู่ในห้องสอบสวนไม่มีโอกาสเลยซูเสี่ยวเสี่ยวเหรอเขาคือคนใส่ซื่อเขาจะรู้เรื่องอะไรได้แค่เป็นเธอเท่านั้นนั่นหมายความว่าวันนั้นที่เธอออกจากสถานีตำรวจตัวเธอมีชิ้นส่วนศพติดมาด้วยนี่คือข้อเท็จจริงที่ปฏิเสธไม่ได้แต่ทำไมหาในบ้านไม่เจอในลานบ้านไม่เจอบนตัวเธอก็ไม่เจอไปไหนวังเจิ้งคิดไปคิดมาใบหน้าที่อายุ40 กว่าตอนนี้แดงก่ำเขาเงยหน้ามองเธอทันใดนั้นโกรธจนเก็บอารมณ์ไม่อยู่ชัดเจนว่าคนนี้คือฆาตกรทำไมถึงจับเขาไม่ได้ทันใดนั้นวังเจิ้งพุ่งไปข้างหน้ามือทั้งสองเหมือนคีมจับแขนเธอเขาตะโกนว่าทุกการเคลื่อนไหวของเธอเรารู้หมดหลิวเหลียงถูกน้องสาวเธอฆ่าเธอคือคนที่ซ่อนหลักฐานทั้งหมดให้น้องสาวเธอไปสถานีตำรวจเพื่อช่วยน้องแค่ไปเอาศพบอกฉันมาเร็ว ศพอยู่ไหนอยู่ไหนวังเจิ้งเหมือนเสียสติเขารู้ชัด เธอคือฆาตกรที่ปกปิดความผิดให้น้องสาวแต่วนไปวนมานานขนาดนี้ยังไม่เจออะไรกลับมาที่จุดเริ่มต้นเขาอยากรู้ความจริงทั้งหมดปริศนาทั้งหมดอัดแน่นในใจเขามันผิดพลาดตรงไหนกันแน่เขาคิดไม่ออกครั้งนี้เขาคิดไม่ออกจริงๆเขาตะโกนสุดเสียงเขย่าแขนเธอไม่หยุดพูดซ้ำๆว่าบอกฉันมาว่าศพอยู่ไหนเธอหน้าตึงพูดว่าดีฉันจะบอกคำพูดนี้ออกมาวังเจิ้งเงียบลงทันทีไม่ใช่เพราะเธอจะบอกว่าศพอยู่ไหนแต่คำพูดนี้เท่ากับยอมรับทางอ้อมว่าเธอคือฆาตกรจริงๆเธอยอมรับต่อหน้าวังเจิ้งวังทีมศพถูกเรากินไปแล้วคำพูดนี้ออกมาทุกคนเงียบกริบวังเจิ้งยิ้มแห้งๆมุกนี้ไม่ตลกชาวเน็ตงงก่อน แล้วถึงเข้าใจ555กินศพฉันเดาไม่ผิดจริงๆดีดีดีฉันก็กินได้อะไรกันพวกเขากินศพนั่นไม่ใช่ว่าซูเสี่ยวเสี่ยวกินด้วยเหรอซูเสี่ยวเสี่ยวท้องลูกของหลิวเหลียงเหรอเหลียงเว่ยอะไร ซูเสี่ยวเสี่ยวมีลูกของลูกชายฉันในท้องฉันจะได้เป็นปู่แล้วยินดีด้วยเหลียงเว่ยเหลียงเว่ยที่โรงแรมมุมปากกระตุกทั้งโกรธทั้งขำพวกโง่กลุ่มลูกหลานที่ชั่วร้ายความจริงอาจแปลก แต่ไม่ถึงขั้นไร้สาระห้องประชุมทีมกำกับเงียบสนิทจางเซิ่งรู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆการเคลื่อนไหวสุดท้ายของทีมสืบล้มเหลวยังหาศพไม่เจอหมายความว่าเฉินสู้แสดงอาชญากรรมสมบูรณ์แบบอีกครั้งและในฐานะรายการเตือนภัยอาชญากรรมนี่เท่ากับหลุดจากจุดมุ่งหมายอีกเธอมองทุกคนที่อ้าปากค้างยิ้มเล็กน้อย ซูเสี่ยวเสี่ยวตาโตมองเธอพี่ที่พูดจริงเหรอ แน่นอนว่าจริงซูเสี่ยวเสี่ยวหน้าซีดเหมือนกระดาษรู้สึกเหมือนมีหนอนนับล้านตัวคลานทั่วตัวสุดท้ายเธอทนซ่อนเขาไม่ไหวน้องสาวไม่ต้องห่วงที่เธอกินคือของสดวังทีมคุณลืมไปหรือเปล่าที่ต้องไปเช็คกับทีมกำกับรายละเอียด หรือทีม prop ของรายการลืมไปเช็คกับทีมกำกับเราเข้าร่วมรายการอาชญากรรมอยู่แล้วไม่มีทางเป็นศพจริงวันนั้นฉันบังเอิญเข้าไปในทีมงานรายการตอนที่ซูเสี่ยวเสี่ยวบอกว่าฆ่าคนฉันไปดูศพ ตอนแรกคิดว่าเป็นการฆ่าจริงหลังจากเห็นศพถึงรู้ว่าเป็น prop ของรายการศพปลอมทำได้สมจริงมากตอนแรกฉันคิดว่าเป็นศพจริงแต่ภายหลังรู้สึกว่าศพมีกลิ่นเดาว่ากลิ่นอะไร วังเจิ้งตอบแบบไม่อยากเชื่อหรือว่าเป็นแกะเธอยิ้มใช่แกะเลยวันต่อมาฉันพาน้องสาวไปต่างจังหวัดแล้วไปจัดการศพ นำแกะตัวจริงกลับมาจากต่างจังหวัดภายหลังย่างทั้งศพและแกะแน่นอนว่าเรากินแกะสดเนื้อแกะจากศพปลอมฉันกินไม่ลงจริงๆพูดถึงตรงนี้ชาวเน็ตตื่นตะลึงฉันบอกแล้วว่าศพถูกกินศพนี้ฉันก็กินได้ ย่างหอมจริงฉันบอกแล้วว่าไม่ใช่ศพจริงจะมีศพจริงที่ไหนเอาไปทำรายการต้องเป็น prop ผู้กำกับคือจางเซิงในที่สุดก็นึกออกว่าอะไรแปลกไม่ใช่ตำรวจเราไม่ได้บอกคุณว่าศพทำจากอะไรเป็นความผิดพลาดของเราแต่คุณจะคิดว่าเป็นศพจริงไม่ได้สถานีไหนกล้าทำแบบนี้เรื่องศพนี้ในที่สุดก็คลี่คลายตอนนี้ เสียงระบบดังขึ้นในหัวเธอ host ทำอาชญากรรมสมบูรณ์แบบสำเร็จได้รับทักษะใหม่ดำน้ำลึกสามารถอยู่ในน้ำได้หลายชั่วโมงและเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระและสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแคล่วได้ทักษะใหม่อีกแล้วก่อนหน้านี้คือมือรถไฟออกไปไหนไม่ต้องนั่งรถถึงเลยตอนนี้คือดำน้ำลึกข้ามแม่น้ำไม่ต้องนั่งเรือกระโดดลงไปได้เลยเธอรู้สึกว่าทักษะทั้งสองนี้มีความขบขันแปลกๆเมื่อเสียงระบบดังขึ้นอีกครั้งแจ้งว่า host ถึงระดับ2ดาวแล้วอาชญากรพ้นช่วงเริ่มต้นต่อไปการกระทำอาชญากรรมทั้งหมดของเธอต้องเป็นจริงโปรดระวังในการดำเนินการ หัวใจเธอสั่นไหววันนี้มาถึงแล้วจริงๆคิดว่าต้องถึงระดับ 5 อาชญากรถึงจะรับภารกิจจากระบบเพื่อทำอาชญากรรมจริงระดับ2ดาวเริ่มเล่นใหญ่ขนาดนี้เธอครุ่นคิด